สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อีสานสุดลวดมาหาคันแฮ้วครับ มาหาหลักไม้ไปเฮ็ดบ่วง ว่าสิเอาต้นอันนี้แหละครับ เคียอิหยังบุ เป็นลำน้อยตรงดีดี ส่องหาอยู่ข้างทางนี่ครับ ในป่านี่ แต่ว่าก็มาส่องไปส่องมาเห็นแมงอิหยังมันบินเข้าบินออกบักหลายเลยครับ ต่อแถวกันวุ่นวันวุ่นวันออกเข้า ส่องไปส่องมาผัดมาเห็นของดีครับพี่น้อง หัวน้ำพอมีอยู่พี่น้อง เป็นฮังมิ่มเด้อ พอมีอยู่แต่ว่าครับ บ่แน่ใจว่าสิมี อาจสิแก่ครับพี่น้อง ยาวเฟื้อยลงข้างล่างเลยครับ ทรงสิแก่นี่จักหน่อยอยู่ครับ กล้องก็บ่ค่อยชัดเท่าใดดอกพี่น้อง บ่ค่อยโฟกัสเท่าใด เป็นมิ่มครับพี่น้อง มันมีฝนมาอยู่หว่างมื้อสองมื้อ บ่รู้ว่าสิมีน้ำบ่เด้อ ใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าเป็นมิ่มหน้าเสือ อันที่เขาเจ้าว่ามันไห้ล่ะ มิ่มหน้าสิง หัวน้ำพอมีอยู่ครับ เดี๋ยวก็จั่งมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดบ่ ว่าสิมาเอาลำต้นอันนี้ครับ นี่ครับ ที่มันเป็นลำๆอยู่นี่ นี่ มันลำเพิ่นลำแพนลำหยังนะครับ ลำต้นใหญ่มาเฮ็ด ไปเฮ็ดบ่วงบักกอมกอห่าง หาอยู่หากินครับ แต่ว่าก็มาเห็นมิ่ม ก็เลยว่าสิเอามิ่มออกซะก่อนครับ คันบ่เอาออก มันสิตัดไม้บ่ได้ครับพี่น้อง เอาเป็นว่าจั่งมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ ว่ามันสิมีน้ำบ่ มาพี่น้อง เฮาก็สิมาลุยกันครับบาดนี้ คบผมก็สิใส่อันนี้นะครับ ใบกล้วยครับพี่น้อง คบใบกล้วย ห่อหุ้มด้วยใบกระถินสด แล้วก็ใบขี้เหล็กสดเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้กล้องสิเห็นบ่ เฮาก็สิมีอุปกรณ์ป้องกันเนาะพี่น้องเนาะ มีแว่นตา แล้วก็มีหมวกอันนึง ใส่ในจักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าแฮงผู้ฮ้ายอยู่ อาจสิผู้ฮ้ายกว่าเก่า <laughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็ป้องกันสายตาเฮาจักหน่อยนะครับพี่น้อง คบเฮาก็สิใส่ใบกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มีครีมอันหนึ่ง มัดพอเอาเหยาะครับ เฮ็ดพอให้มีควัน อุปกรณ์เฮาครับ ได้มาจากตลาด มันอยู่บ่ไกล บ่ไกลดอกครับ อยู่ใกล้หนึ่ง ก็เลยสิ ว่าสิตอนเอาครับพี่น้อง สิตอนเอาแต่หัวน้ำครับพี่น้อง สิบ่เอาอันฮังมันไป เพราะว่าเหมือนมันจะแก่ๆ พี่น้อง ก็เลยเอาอุปกรณ์มานำ เอาเชือกมานำครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่ง คันมีน้ำก็สิเอาแต่หัวน้ำล่ะพี่น้อง คันบ่มีน้ำก็สิบ่เอาหยังครับ ลุยกันเลยพี่น้อง ครั้งแรกครับพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดในยูทูบครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ต้องลองครับพี่น้อง จุดคบเลยครับ ย้าน ว่าเฮาบ่เคยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้อง <laughs> แหน่จักหน่อยครับ คบบ่ติดนี่ก็จบเลยล่ะผม นั่น สั้นเดียว เอา เป็นทรงนี้พี่น้อง หญ้ามันอึนๆ ครับ ใบกล้วยมันบ่แห้งดีเท่าใด เพราะเมื่อคืนนี่ฝนตกครับ บ่ติดพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดนะครับ แต่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อว่าเขาเจ้าเฮ็ดกันจั่งใด ไป ลุยครับพี่น้อง ต้นสิติดแน่แล้ว คบบ่ได้เรื่องพี่น้อง คบบ่ติดครับ ใหม่พี่น้อง หันไฟคบบ่ติด บัดนี้ใส่ใบหญ้าคาแห้งพี่น้อง มาลุ้นกัน ว่าสิเป็นจั่งใดบาดนี้ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง หัวน้ำปิดตาครับ ครบดับอีกแล้วพี่น้อง ได้มาแล้วนะพี่น้องเนาะ หัวน้ำปิดตาครับ สุดยอดเลยครับ หัวน้ำปิดตาครับพี่น้อง งามเลยครับ สุดยอดเลยฮัง เดี๋ยวเฮาสิเอาฮังเข้าไปผูกไว้คือเก่าเนาะครับ เฮาสิเอาแต่หัวน้ำ สวยๆ ครับผม เฮาสิเอาฮังเข้าไปผูกไว้คือเก่าครับ เดี๋ยวฮังผูกไว้คือเก่าแล้วพี่น้อง เอาไปแล้วครับ ไฟแช็กหายพี่น้อง ไฟแช็กหายไปทางไหนล่ะพี่น้อง เอ้า ไฟแช็กบ่เห็นพี่น้องบาดนี้ โอ้ พี่เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง จุดคบอีกก่อนครับ เพราะว่ามันโดนแล้ว เรียบแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยครับผม มาถอดล้อเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่เข้าพี่น้อง นี่ครับ หัวน้ำบักอย่างงามเลยครับพี่น้อง ปิดตาเต็มปีหลีเลยครับพี่น้อง ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกที่เอามิ่มครับพี่น้อง ย้านครับ บ่เคยจักเทื่อคือกัน เห็นเขาเจ้าเฮ็ดในยูทูบนี่แหละครับ ก็เลยลองเบิ่ง เฮ็ดคือเพิ่นว่า เฮาบ่รอเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเข้าฮังบ่ จักหน่อยหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง งามเลยครับ สวยๆ เลย แถวนี้สิเป็นดอกกฐินครับพี่น้อง ดอกกฐินณรงค์ แต่ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เอา เฮาไปเบิ่งกันว่ามันเข้าฮังหรือยัง ครับพี่น้อง กำลังเข้าครับ เข้าหลายแล้วครับ เต็มแล้วครับ นะครับ นี่ครับ กำลังเต็มครับ ก็จะมีกระปิดกระปอยที่อยู่ข้างนอกติดๆ กันครับ นี่ฮังที่เฮาผูกไว้ครับ เชือกเฮาก็ยังหลงเหลง <laughs> พี่น้อง ฟ้าวแนวย้าน โอ้ ย้านมันเล่นงานเอา นี่ครับพี่น้อง กำลังเข้าครับ น้ำกำลังดีครับ น้ำสงสัยน้ำสิดีอยู่ช่วงนี้ เพราะว่ามันเต็มดี เฮามาตอนไว้จั่งซี้กะติ เดี๋ยวจั่งมา เฮามาเบิ่งใหม่อีกเทื่อลุนเนาะครับพี่น้อง ว่ามันสิมีหัวน้ำอีกบ่ หรือว่าออกลูกเบิดแล้ว ลูกแก่ลูกแข็งเบิดแล้ว ไปเบิดแล้วก็ห่างๆ ไปก็อีกประมาณ น้ำดีจั่งซี้อีกประมาณ 7 หรือ 14 มื้อครับ มาเบิ่งเรื่อยๆ เอาครับพี่น้องผม ถือว่าเข้าฮังเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าโอเคแล้วเด้นะ เต็มแล้ว บ่หลอกกันอีหลี เบิ่งในยูทูบเขาเจ้าครับพี่น้อง โอ้ย ย้านแฮงพี่น้อง บ่เคยจักเทื่อ เมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งฮ้อน แดดก็หลายพี่น้อง โอ้ย แดดฮ้อน เต็มหัวอยู่ อ่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าว่าสิเฮ็ดอีหยังดี ครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีครับ